ลือจึงเป็นสิ่งที่จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการปลูกฝังหน่ออ่อนของสังคมเหล่านี้นี่คือเรื่องราวที่วันนี้เราเก็บเกี่ยวได้จากการสนทนากับท่านผู้ก่อตั้งและก็ท่านที่ปรึกษาของโรงเรียนปิยฉัตรนะครับ นี่คือตามรอยเศรษฐกิจพอเพียงครับเราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมในโอกาสต่อไปแต่วันนี้หมดเวลาต้องลาท่านผู้ชมก่อนนะครับสวัสดีครับ
อยากให้รู้ว่าพ่อรักเราเท่าไร พ่อสอนให้รู้จักคำว่าพอเพียง มีเหตุผลให้รอบคอบรอบรู้มีภูมิคุ้มกัน พอประมาณยึดถือคุณธรรม ตั้งใจมั่นพร้อมเพรียงกันได้ไหม เป็นสัญญาใจ ให้เราช่วยรักษา คำพ่อสอนคำพ่อสั่งช่วยกันทำให้ได้ดังหวังให้เราอยู่ อย่างพอเพียง